สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุหูสุขคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะจัดให้ตามคำขอเด้อสำหรับผู้ใดที่ขอมาว่า พาไปเบิ่งเพื่อนน้องแก้วแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเบิ่งเนาะตอนนี้นะเพิ่นก็ได้สิหนึ่งเขาเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศแถววัดเนาะพี่น้องก่อนไปรับส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายในเด้อ มื้อนั้นว่าไผย่างลบไปลบมา ที่ว่าน้องต่ายบอกว่าเกี่ยวกับที่ว่าเขาบอกว่าไปไทยไปขายสารนะพี่น้องแล้วมีคนย่างลบไปลบมาเนาะผู้ใดว่า ที่ว่าบอกว่าย่างลบไปลบมาเนาะ เป็นอ้ายน้องต่ายเองพี่น้องเป็นสายร้อนเด้อนี่ก็คือสายร้อนเนาะ มื้อนี้ต้องใช้แบบว่ามันบ่ได้เขาเนาะเอาสบายดีนะ
สบายดีอยากกินขนมเนาะมื้อนี้ก็ได้ขับรถพาเพิ่นไปเนาะ มีอะไรจะหาพันสิบพันเนาะ อันนี้คือความจริงเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะพี่น้อง ว่าโหลดเนาะส่วนนี้ นี่ก็คือสายดอนเด้อเป็นพี่ชายของน้องใจแหละพี่น้องแต่ว่า เป็นคนแบบ คนร้อน
เนี่ย
ไอ้เอิร์กก็ไปล่มเช้าก็ได้ให้เพิ่นผ้ามาเนาะ
กินแต่ว่าขนม
อ๋อหนึ่ง
หยุดหมดหยุด หยุด
มีใหม่อัน
ลาแม่กู
เท่าไรน่ะเดี๋ยวนี้นะ
พ่อเก่าหั่นแหละ
ลาวเด้อมื้ออื่นสิเอาเขาไปให้บ่ได้เอาเงินมา
ใช้เงินก้อนนี้กินขนม
คอนะมึงนั่นแหละ นี่ว่าคอน้องกู
มาแต่ไสนี่มาแต่ซื้อหอย
มาแต่สื่อห้อย
คนหาเงินเก่งขนาดได้นี่ ไปได้แบบนี้นะ
จะไปเกี่ยมห้อยเลยมาแต่เกี่ยมห้อยไปเด้อ
ไป
เส้นมันเกี่ยวอะไรกัน โอ้ ป้าใช่เลยแม่ บางอย่างได้แล้ว
นี่มาหอแล้วเนาะ นาง เตี้ย เตี้ย เฮ็ดอีหยังเหรอ เออ <laughs> คือกูตก นี่เนาะพี่น้อง
สวัสดี
ยับไปยับไปยับเขาก่อนมันมาไกลโพด นี่เนาะพี่น้องมาหอดอ่ะนี่เนาะ
สบายดี
เออ ไม่เกรงใจกูเลยนะ
สบายดี
เอาโทรศัพท์มาอ่านเลยตีโทรศัพท์ใหม่ฮะเอ้ย
เขา ใบสากไว้4 ชั่วโมงจะให้ถอด
โอ้เขาให้สาวไว้แล้วพี่น้องนี่ตอนนี้ก็มาหอดเลยเนาะ จื้อได้เนาะพอดีน้องแก้วตก น้องต่ายเคยมาอยู่ได้นี่มาอยู่นี่แหละนี่แหละน้องเพื่อนกันเลย เป็นจังไร ได้โทรศัพท์ใหม่รู้สึกดีใจอยู่บ่
ดีใจแฮะ
ไม่ใช่วันนี้น้องต่ายวันไปแล้วเปิดน้ำชิลอง เพราะว่าเปลืองค่ารถหลายส่วนนี้โอ้ย นี่แม่นี่ เอาหลานเย็นมากินเบิ้งแขกมาเพื่อน
อุ้ย
คือว่าสะ นี่นะพี่น้อง นี่แหละ มึงอยู่กับไผนะ อ๋อไผสิมาเป็นเคยสาวเราเด้อนี่เนาะตอนนี้เราแกะเพิ่นกำลังนึ่งข้าว
ร่างสีหนึ่งเขาพอดี
เราวิธีก่อไผ่พี่น้อง เตาเฮา
นี่เนาะแม่หนึ่งเขา
นี่แหละตะกี้น้องตากับมานอนมากินอยู่พี่เดี๋ยวเพราะว่า อีเมเราไปอันนั้นมาอยู่น้ำหนาบ่าวเนาะมานอน พิษกันกับน้องแก้ว น้องแก้วตกสระเนาะ <laughs> ไพ่จูดจูดยัง
ไปจุดขา
ไพ่ ตกสระนี่ได้บ่น้องแก้วตก
ไอ้ตายเป็นคนตี
นี่เนาะ นี่แหละบ่อนนี่เพิ่นตก
ย่านพี่ตายก็เลยตกซาน
เนาะหัวกันไดก็ขึ้นนี่เนาะหัวกันไดลงเฮือนเนาะ อันนี้แม่นเฮือนไผ่เด้อพี่น้อง นี่
นี่น่ารัก
โอ้เอากระสอบเพิ่นบ่ลังไผ่นี่
เอาเออมันจังติด
โอ้เพิ่นเอากระสอบลังไผ่เด้อนี่
สูตรใหม่
นี่ ช่วงนี้เพิ่นดีใจแห้งเนาะเปลี่ยนมาใหม่เด้อโทรศัพท์เดี๋ยวไว้ๆนี่เพิ่นสิเปิดซองเนาะ นี่ บัดยามถ่ายคลิปอยู่เพื่อนผู้เดียวหนึ่งเขาหนึ่งยังกระถ่าย จากว่าได ถ่ายไว้โดดคลิปค่ะถ่ายไว้ได้หลายโดด บัดยามนั้นเดี๋ยวสิบอกวิธีจัด ไม่ได้ว่าโทรไปหาอ้ายให้เราเปิดซอง นี่เนาะล้างไฟบ่ได้ยาก เฮ้ย ยังปะใคร โอ้น้องแก้วนี่ สะอาดเด้อพี่น้องนี่เรือนไผ่เพิ่นเนาะ ปัดแป้นแป้น นี่แหละ
คือน้องตาย
นี่แหละเนาะบ้านเฮากับ ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ อยู่แบบพ่อเพียงเนาะ
มันคือน้องตายวะ
น้องตาแหงอยู่นะแหงครับ อันนี้ก็คือ แบบว่า ห้างนกเนาะ อันนั้นก็เป็นเพื่อนป่าเนาะเพื่อนป่าน้องตายแล้วสิไปหาเพิ่นจักหน่อยเนาะ เด้เพื่อนป่าใคร
ใช่ปะ
เด้ห้องน้ำเพิ่น
ใช่เอาไป
นี่เนาะอันนี้ก็เป็นกกล้วยกกยางเพิ่นนี่แหละเพื่อนเพิ่นเพื่อนน้องแก้วก็ประมาณนี้นะพี่น้อง อยู่ตั้งแต่น้อยเท้าใหญ่ นี่แหละเพื่อนหอ เนาะ นี่บ่เพื่อนหอ <laughs> ช่วงนี้น้องแก้วก็ดีบุกดีใจเนาะออกมื้อหน้าก็บ่แวะจักเทื่อ <laughs> พอลูกมาสิเบิ่งโทรศัพท์นำกายเด้อแล้ววะ มานี่แล้ววะ
เจ็บเถอะ
<laughs> นี่เนาะ อยู่กับแม่สองคนเด้อน้องแก้วเพิ่นอยู่กับแม่สองคน แล้วว่าเอามือแทกแน่
บ่มีการแทะเพราะว่ามันซิดนะเนาะ
กูแทกแล้วกู
แทะไหมนะบ่เคยหนึ่ง
เอาหวด นี่เนาะบอลใบหัวเพิ่น
ว่าจะเขาติดได้
มา เพิ่นมีโทรศัพท์เด้อ ตอนตะกี้ น้องตายมาหาเนาะ
เฮ็ดจะได้ญา โทรศัพท์มาสไตล์เด็ดเนาะตะกี้สไตล์บ่ให้เบิ่งเนาะมีแต่สุกหัวออกก็จะซ้อน ตะกี้สไตล์มาอยู่ในไอ้ตายมาอยู่
เฮ็ดมีหน้าที่เฮ็ดบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าหุบปาก
เฮ้ก็ได้อ่อนเลย เฮ้ พิษกันจะตกสะพี่น้องเอ้ยเออ
พี่น้องพี่น้อง นี่อีหยังอุ่นข้าวเย็นมานะ
ในการเอาเขาใส่
มันอุ่นข้าวเย็นเนาะเพราะว่าอยู่สองคนเด้ เคยกินอุ่นข้าวเย็นนี่มีอันนี้น้ำเนาะแฮเนาะ นี่คือแฮปะ
ใส่
เออคือใส่เนาะใส่เพิ่นเอาไว้ใส่ปลานี่ก็เป็นตอกมัดกะ อันนี้ก็เป็นกะโหลก อันนี้เป็นกะโหลกระวาวแล้วซานไว้เลย นี่กะโหลกพ่อน้องแก้วซานเนาะระวาวน้องตายซาน นี่
ใต้นี่ได้เขียบหมูก็บอกหุงตำบ่
ตำก็ตำเอามาตำเป็นเฮ็ดเนาะพี่น้อง ประมูลราคามาเด้อเฮ็ด แนวเอเฮือนไปแล้ว <laughs> เฮ็ดดินจือ
มีแต่ของสะสม อันนี้งูของไปใช่งูนี่
เนาะ ใช่
อันนี้
เออนี่พี่น้องงู นี่น้องงูเพิ่น งูอีหยังนี่งูเห่าไหมขยุกเลยนี่แม่นบ่
เอาไม่ดู
ไม่รู้เนาะ เพื่อนเพิ่นนี่มีแต่ของค้างเด้อ อันนั้นก็คือผู้สาวตากเสืออยู่เนาะ
ของขังหันขังไงแมงงูกับหัวงูไว้
<laughs> เออ อันนี้ก็คือขึ้นมาจ่อยลงมาเดี๋ยวนี้ก็เนี่ย
จ้อยวะ
เออ
กินเขาวว่าแซ่บ
คอยว่าจ่อยลงไง
บ่
จะจักเลยบ่คนโสดมัน
บอกว่าเขาสิป้ากูนี่แหละป้าเขา
นี่แหละเนาะหมู่บ้านบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอู้กูบักหุ่งคือหลายแต่ป้านั่นคือบักหุ่งลงแก้วเนาะ นี่ น้องบักหุ่ง นี่แหละบ้านเฮาอันนี้แม่นบ้านห้างแห้งเนาะ แต่ว่าน้องใต้บ้านอยู่บ้านทาสะบ้านเดียวกันทางไหนใกล้ๆกันเป็นขุมเป็นขุมเนาะ นี่โอ้มีของค้างอีกอันนี้ก็คือประตูเพื่อนเด้อ ประตูเพื่อนเนาะ บันไดมีสองขั้น ไผคือไผสิมาเล่นน้ำน้องแก้วกันนะบ้างเด้ออย่าตก เพราะว่ามันสั่น <laughs> นี่เนาะ อยู่แบบพอเพียง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิตำบักหุ่งเด้อ บางหันเนาะ อันนี้นี่ยังบ่เปลี่ยนบ่แปลงอยู่เนาะ ตะกี้น้องตายมาแค้นหนีแล้ว มันดุดเดี๋ยวไฟด่าหัว แค้นนี่
ให้สิได้แต่จะเจ็บเอง
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิตำบักหุ่งเด้อ
ใส่บ่บักอันใส่บ่บักถั่ว
บ่
กับเอาเนาะ
บ่ใช่บ่ใช่
ไม่ได้เอาต้องเข้มแข็งกูบอกแล้วว่าต้องเข้มแข็ง
นี่น้ำตำบักหุ่ง อีหยังอะ อันนี้ก็คืออาหารเนาะ ลูกปะซ้ายร้อนบัดซองตะกี้ เดี๋ยวนี้ เพิ่นเดี๋ยวนี้สิย่างไปบ่ไหลแล้วสิย่างบ่เป็นแล้ว
มันเอาหนาตากันไปเลย
นี่ก็คือซ้ายร้อนนะพี่น้อง ใครอยากสนับสนุนเพิ่นเนาะถ้าว่าเพิ่นได้สูบเพิ่น2-3มื้อก็ร้อนบ่เซาบ่หายได้2-3มื้อ มันยามได้สูบ พอก่อน นี่ว่าน้ำตาล เนาะ อันนี้คือเขียบหมูเนาะ ของโปรดได้นี่ อ้วนเท่าไรแหงกินอ่ะ แต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่
หนึ่งเขาด่างถ้วยปลาเทื่อ
เออ อันนี้คือหมอต้มน้ำเนาะ เออ นี่ก็เป็นติ๊บขาวแล้วพี่น้อง ติ๊บขาวใส่ขาว เพิ่นเฮ็ดกินเก่งนะพี่น้อง บ่มีผักบ่นะ ของเสียเลยนี่ มึงจำจะไปแล้วปรุงบ่
แซ่บบ่
ค่อยกูมาดีปากคือ กินอยู่นี่มันจังไหนบรรยากาศแต่บะเหาะเนาะพี่น้อง นี่ใส่ไปไหนก็ได้ผม ฮะ
เขาว่ากับปูมาเทใส่ปูตัวไปใส่ตัวกินกับปูเป็นตัวเลย
เออ
เฮ็ดเขาเฮ็ดเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บเฮ็ดมันแซ่บอยู่ หัวหิวขอบกินจะได้ กูก้อนพยายามแม่ก็โตแล้วเด้อ เอาเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกอาวันไหนเขาไม่เห็น
เอายังกินแล้วฉันจะ
ต้มไข่แล้วก็ต้มมะเขือเนี่ย
โอ้ยนี่มันคือ
แล้วก็สิเป็นชิ้นหมู
ผู้เอาเมียนเนี่ย เมียนเนี่ย ตัวก็จนมัน อันน่ะ
บ่มีคนกิน
ใครอยู่รอกมีตู้เย็นกูที่ตู้เย็นตาย คือยังมากอะ กินแต่สีแห้ง
อันนี้ซื้ออิหยังมากินบ่เบิด
กินเขาวบ่แซ่บบ่อยู่สองคน
อยู่สองคนมันไป ลุงแค่ลุงเหาะ มันบ่คือหลายคน ผ่านไป
โอ้ปลาให้มันกรอบ มันปลาให้มันอัน
แม่ที่ถอด
อืม เบิ้ง ก็ต้องปีบมันแล้วนะ ปลาให้มันใหญ่ บ่มีบ่น้ำเย็น
เลยห้า
ตู้ไปหลาย
ฮะ
เขาลูกอะไรมาหาดูไฟไอ้เบิ้ง
ลูกสะดอก
อืม คักคัก
จับบ่
แฮะบอกว่าไข่กูไม่ดีดปากยังบ่
มันบ่แซ่บติ
อืม มื้อนี้น้องแก้วไปเทศผู้เดียวนะพี่น้อง น้องแต่บ่ไปนำเพิ่น มันเปลืองค่าโดดจักสิไปเฮ็ดหยัง ไปน่ะ นั่งไปนำซื่อๆ ไม่ยอมโทรให้ไอ้พายมาลัดเนาะโทรให้อ้ายน้องตายมาลัดเพิ่นพาเพิ่นไปซื้อ จักแล้วบ่เนี่ย ทานข้าวแล้วบ่ในเมืองผู้เดียว หึ มึงบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ บักนาวก็บ่ได้ใส่นี่ บ่
เอาอ่ะ
อืม อืม แซ่บ อร่อยอร่อย
ตานะ
มึงตัวรถไฟแล้วไปซื้อกับกูบ่ เพื่อนไอ้หน่อยบ่
อืม มื้อเช้า
โอ้ กินแต่ว่าข้าวเผ็ดบ่ได้กินข้าวเผ็ดบ่
กินแล้ว
กินหยัง กินเพื่อ
มันเพ้อ
ไปกินผู้เดียวบ่น่ะ มึงจื้อบ่
เจอ ไปสิคือสไตล์เนาะพาไปเขาในเมืองไปแล้วไปแล้วไป
<laughs> บ่เคยไปเลย บ่จื้อละ เคยไปอยู่โคกนี่แหละอยู่ดอก ปากเสียอันบ่จื้อมันใหญ่ สิเอาเกลือใส่อีกก็บ่ อืม เอามาหุงเนาะ ห่อนค่ะ ใส่มังนาวในกระบอกอีน่ะ
เอาให้พ่อลูกมาก่อนอ่ะ ทำไมจังไร
ว้าวยายกูซื้อมาให้แล้วปะ
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เนาะ
อีเลย
กินหน่วยเดียวกับอิ่มบีหาสิ
ป้าแบบนี้
กินหน่วยเดียวกับอิ่ม
มะกล้วยนี่เห็นมันบ่แซ่บซ้ำมะกล้วยบ้านเฮาหรอก มันหน่วยใหญ่ซื่อๆ กล้วยบ้านเฮามันหอมหวาน พ่อนะเอาไปเนี่ย
เอาไว้แล้วยังวะกินโดด แก้วละ
กูบ่มาบ่เบิดเลยเนาะเขียบหมู
บ่มีไฟกิน
อืม แบบเนี้ย
มันมาเอวคงเต็มกกอยู่ มันเป็นเพียกินมันโหลด
บ่นะ
มันกะดัน
ตัวนี้จะเชื่อ มันทำยังดีอยู่เลยนะ
ดีมันทางบวบ
อืม เออ มี FC คอมเมนต์มาว่า คอยเอิ้นเจ้าเอิ้นนางบ้านน้องแก้วมีสองชื่อบ่แม่นเด้อพี่น้อง คือปกติแบบว่า สิว่าจะไดวะ เอื้อยกับน้องเขาเอิ้นกันหั้นนะผู้นี้หันเอิ้นเอื้อยเนาะเอิ้นข่อยเอิ้นเอื้อยแต่ว่าข่อยเอิ้นนาง ถ้าเป็นภาษาไทยสิว่าจะไดวะ นางแปลว่าจะไดวะหนูบ่น้องนี่มั้งเนาะ
เนาะ
นางก็คือนางนาง คันเป็นผู้ชายก็สิเอิ้นหำ <laughs> เอ้า อีนางบักหำ แผลไป กินน้ำมันหมู เอ็มแล้วพี่น้องแล้ว ที่ผ้า มาเบิ่งเงินป่าเนาะ เป็นจะได้ความรู้สึกไปเปลี่ยนเอาโทรศัพท์ใหม่ มักอยู่ว่าละหน่วยนะ จะกวดเบิ่งแล้วว่าล่ะซิมซับเอาแล้วบ่
เอาไหมอ่ะ
เออ เบอร์หันตกลงมาเบอร์ไผเอาตังค์กันน่ะ
เราตั้งให้ไหม
หึ
เราตั้งให้ไหมแล้ว
ท่านโหลดเซยเนาะ อยากมึงท่านโหลดสิได้
เมื่อท่านจะได้เจ้าของรถพาไป
บ่
ให้เจ้าของรถได้ลองพาไปจะไปที่เมื่อป้า
มึงบอกแล้วบ่
ขอพาเขาไปเรื่อยๆขอคือพาอยู่ใกล้ๆพาเขาไปละเอียดแล้วก็ยังพาไป เนี่ยอะไร
มึงพาอยู่รอบตลาดเนี่ย ปลอด มาเลิกกินตำมะฮุ่ง เออชื่อบ่ได้อยากให้กินหรอก
มึงซื้อหรือว่าน้ำมัน
มันยัง
น้ำมันแม่มึงเอาลูกกูยืมลูกกูกูนี่น้ำมันช่วยมัน
กูจักหรอกกูบ่จักกูจะบ่ได้บอกคอย
มึงบ่ได้ซื้อมาหรอก
จะยืมพอบ่บอกคอยเฮ้ย
เป้าซื้อน้องเป้า เป้าแก้ว เบ้า ซื้อได้หลายนะพี่น้อง
เดี๋ยว
ซื้อเตี้ยซื้อเป้าซื้อเบ้า ซื้อแก้ว
บางคนเขาแบบว่าเขาคือจะเกิดแล้วเขาก็เอิดนะพี่น้องแต่บางครั้ง
มาถามหาซื้อบางคนเขาบ่จักเลยนี่ ซื้อของเฮียนซื้อเป้าเนาะ สเปาสะเบาทอง <laughs> บอกเลยอะไรพี่น้องซื้อเบาเบาได้ขี่ขวดอย่างนี้เบาที่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเทือนปะเนาะ
เออปืนก้นใช่ปะ
ว้ายเป็นตะสั่งเออ
เออกล้องให้นะเออก้นกูนี่ เดี๋ยวถ่ายแล้วถ่ายแล้วดิ
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เทือนปะเนาะโอ้เพิ่นจะเก็บดอกไม้ไปบูชาเนาะ
หัวหยอง
นี่เอาสบายดีเนี่ย
สบายดีเด้ออยู่ดีมีแห้ง
ไปเกิน เฮ็ดนั่งกินปลาไข่
พี่ที่ให้เพื่อน
บ่ทันเบิดบ่สิค่ะ
ชื่อว่านี่นี่โลนึง
ไป
เฮ้อ
เห็นว่าโทรศัพท์นี่เห็นโทรศัพท์เนี่ยเติมไม่เดือนเด้อ
ไผสิเฮ็ดเป็นเติมได้เดือน
มึงไม่เป็นบ่
มีแต่เอาเงินให้เอื้อยนั่นพุ่น70,000มันก็เติม
อีด้อย
มีเงินที่ตัวเห็นตัวเป็นบ่
เงินในบัญชีบ่มีพอกีบ
เอาได้แม่เงินน่ะ
หั่นแหละเอาหั่นน่ะมันสิเติมจังไดอ่ะมันเงินในบัญชีบ่มีพอกีบ
อีไรเติมพูนมาเติมให้
นี่เนาะ อันนี้ก็คือป่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะ นี่
ตกเลย
อันนี้ก็เป็นเอื้ออีแม่นะพี่น้อง พออันมึง <laughs> นี่ เดี๋ยววันนี้น้องต่ายสิได้ออกมื้อหน้ากันเด้อ อันนี้ก็สิเป็นสระเพิ่นเนาะ อ่างน้ำ นี่ มีแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อบ๊ายบาย
เย็นนะมาแล้ว ไปน้ำเย็นมาหน่อยกินนะ
บอกแม่มึงเลย